สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 เดือน 1 ปี 68นะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้สิเอาของแอดต่างๆมาให้ชมให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกเป็นของแอดหมาน้อยนะคะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้ 21 ตรงๆเลย งวดนี้งวดวันที่ 2 เดือน 1 นี่เลข 3 ตัวให้ 012 กับ 013 022 แล้วก็ 023 เลขล่าง เลขบนให้ 2223 แล้วก็ 1213เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเน้นเพิ่นเน้นให้ 22 แล้วก็ 23 เลขล่างให้เน้นตัวเดียว ใจมักกะจัดไปโลดเพิ่นบอกว่า 02 ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ล่าง 02 ตัวเดียวโดดๆงวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันให้ 12 ค่ะพี่น้องค่ะ ออก 21 วันนี้ฟันให้ 02 อาจจะออก 20 ก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกลับเด้อจ้าซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งค่ะปะแอดใต้ฟ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 เดือน 1 ปี 68นะคะพี่น้องค่ะสำหรับแอดใต้ฟ้านี่เพิ่นให้รูด2เด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดใต้ฟ้านี่งวด ปีที่ผ่านมานี่เนาะค่ะก็เข้าดูเข้าบ่อยมาก วันนี้ให้ 20 24 27 28 29 ให้รูด2ไปชนกับแอดหมาน้อยบางหนึ่งหัน 20 02นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดใต้ฟ้าแอดหมาน้อย ขอบคุณที่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมขออนุญาต เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้อจ้ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้อนรับปีใหม่ปี 68 ของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 2002 นี่หวังว่าสิบ่ดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะยีวันจัดแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็น เลข สูตรมาครบบน บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้เลขมา4ตัวค่ะ5ตัว งวดแรกก็มา2 2 1ก็มาครบบน เลข3ตัวครบบนเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นหาตัวเลขดับมาตัดออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่2กับ8 4 3งวดที่3นี่8 6 3ก็เข้า ทั้ง3งวดที่ผ่านมาเลยงวด นี่คืองวดที่จะฮอดนี่งวดวันที่2นี่คือเพิ่นให้4ให้8ให้9ให้2ให้3ได้ยินแว่วแวว แววมาว่าดับ4กับ9เด้อค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อค่ะพี่น้องค่ะ2332อย่าลืมเด้อจ้า